เอ้ย พวกเอ้ย
สวัสดีครับ ขอใหม่นะ มาทำไมอายบ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา หนีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง
หน้าเวทีอยู่นู่น
ทิ้งคนข้างหลังนั่งหน้าตาลวงมันเจ็บในตัวพุ่มพวงรู้หรือเปล่า
เสียงปรบมือไปไหนฮะ
เดือนเก้า
ขอบคุณมากครับผม
ตั้งถูกสะเกากลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วของฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วัน
น้องชายฮะน้องชาย
เสียอีกเจ้าแต่อำเภอเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี พี่นี้ก็มีความหมาย คืออยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษที่นะพี่ไม่ว่าง พบกับทีมงาน The Comedian Thailand ครับ พวกรอยยิ้มเสียงหัวเราะกับพวกเราขอเสียงแฟนคลับเทพบุตรสุดที่รักเลยแล้ว พอละพอพอเข้าหู เฮ้ย เราชอบ One two three let's go นี่ มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลาหนีหน้าไปกับนมเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งหน้าตาลวงมันเจ็บในตัวพุ่มพวงรู้หรือเปล่าที่เกี่ยวข้างไทยไปเลยเดิน ถูกสะกาว
สุดยอด
กลับมาทำไม
เสียงตบมือสักครั้งครับ
คงจะโดนเขาทิ้งไป เจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอดอาย นึกว่าเป็นคุณนาย จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันจะน่าสงสารเสียอีก
เนี่ยเอาสักคนเต้นไม่ต้องเต้นเลย
และ
หยุดก่อนหยุดก่อน
อะไรอ่ะ
บอกแม่แก้มกูก็หอมได้ ผมไม่เอา200แม่50 บาทผมก็เอาแม่
โอ้เสียงปรบมือให้กับพวกเราสักครั้งนะครับผม
สวัสดีครับครับผม ขอบคุณ น้องสาวจากธุรกิจบัณฑิตที่มอบรางวัลมาให้200
น้องไหนแก่กว่าแม่พี่
เขาเป็นรุ่นก่อสร้างไงรุ่นแรก
ใช่ ใช่เหรอ
วันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับตับแข็งทุกท่านนะฮะ
ตับหวานตับหวาน
ตับหวาน
ครับผม
ฮะวันนี้เป็นงานไหว้ครู
วันเกิดของน้องแน็กกี้หรือเพื่อนแน็กใช่ไหม
อะไร เฮ้ย
เอาใครบอกว่าเป็นวัน
ไอ้มาแล้ว
บวชพรุ่งนี้
วันอะไร
ฮะ
สรุปกูมางานใครเนี่ย
งานใคร
ไม่ใช่งานไหว้ครูเหรอ
ไม่ใช่งานวันเกิด
งานวันเกิด
งานวันเกิด
โอ้ยสัตว์รับงานซะก็ดีแล้ว ไม่น่ามาให้เสียเวลา
วันเกิดไง
ช่วยน้อง
ฮะ
มาช่วยน้อง
มึงช่วยกูส่งบ้านปะล่ะ
เอาหน้างานเพื่อน
แหมไอ้เหี้ยช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้อง
แหมที่กูช่วยมึงอ่ะ
ช่วยอะไร
มึงถามว่ากูช่วยอะไรมึง
มึงช่วยอะไรกู
ไม่เอา
ตลกเหี้ยอะไรนัดกันบนเวที
อ้าว ไอ้เหี้ยแล้วบอกช่วยออกกูก็อยากรู้ออกค่าอะไร
เออ
ชีวิตมันเคยช่วยอะไรกู
ฆ่าอะไรนอกจากฆ่าอะไร
ค่ากะลีไอ้เหี้ย
มึงเอาเรื่องจริงไหม
ฆ่าดูดบุหรี่
ว่า
เอาเรื่องจริงดีกว่า พูดต่อหน้าเลยต่อหน้าพระต่อหน้าวัดเลย
พูดไป
เอาเลยเอาเลยพระไหนพระ
ไม่เอาเราไม่เล่นเราคนธรรมะธรรมโมอยู่ในใจ
พุทธังอยู่ที่ใจไง
เอามาไง
อยู่ที่ใจ
สังขัง
ง่ามขานี่ไง
มึงให้พูดเปล่า
ตกโสบอก
ให้พูดเปล่า
พูดดิ
จะพูดเรื่องจริงนะ
เอาดิ
โอเคเปล่า
โอเค
ที่กูต้นตังหลังบอกมึง 5,000 เพื่ออะไร
อ้าว
รับงานครูบอกเลยกูบอกเลยกูให้ตังค์เท่ากันแบ่งหมด แล้วมึงให้กูยัดหลังรถมึง 5,000 มึงบอกมึงจะต้อนเมียมึง
อย่าบอก งานไหน
งานนั่นเลยเพื่อนตลาดยิ่งเจริญ
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
นั่นไง
แล้วมีการบอกกันนะไอ้แท็กพี่ลืมว่ะเมียพี่ไปดูตรงสมุดบัญชีนี่มันอยู่หลังรถพอดีเอ้ยพ่อเงิน 5,000 เงินอะไรอ๋อไอ้แท็กให้มามึงให้กูซ่อน มึงจะมาไหล
บอกเขาไปว่าไม่จริง
อะไรพูด
อ้าวไม่จริง
จริงดิเฮีย วันเกิดเหรอ
วันนี้วันเกิดของนี่แน็กกี้ให้เขาคนหนึ่ง
ให้เขาวันหนึ่ง วันนี้เป็นงานไหว้ครูด้วยนะเมื่อเช้าก็มีคนไปครอบครูกันหลายคน
ครับผม ใช่
ก็จริงๆแล้วน้องไม่ได้บอกใครมากมายเพราะว่ามันกระทันหัน
อ๋อฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
ครับผม
ใครเป็นไรฉุกเฉิน
หมายถึงว่างานฉุกเฉินนี่
งานมันกระทันหัน
ครับผม
ไอ้ยี่เลยฉุกเฉินงานกระทันหันแล้วก็เลยบอกใครไม่ทัน
ครับผม
บอกเท่าที่บอกได้
ใช่
ลิเกบางคนก็มาบางคนก็ไม่ได้มา
นะฮะ เพราะ
มันไม่ค่อยไปช่วยงานใคร
ทำไมมึงพูดมา กูก็ไปช่วยตั้งแต่กูเด็กๆแล้วนะ
เขาติดงานกันติดธุระกันมันเป็นงานกระทันหัน
ได้ วันนี้ขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับที่มาชมกันนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากฮะ
อวยพรผมยังอ่ะอวยพรผมยังอ่ะ
อวยพร
วันนี้วันเกิดคุณแน็กกี้
อวยพรดิ
ถ้าอวยพรต้องคนนี้เลยอวยพรได้เลย
คนไหนคนไหน
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่นอวยพร
นี่ โยนเฮียอะไรมาให้กู
เอ้า
ไอ้สัส ทำไมนึกจะเล่นก็เล่น
เอ้า
ไอ้เหี้ยโยนมาให้กูก็นัดคุณบ้างดิ อวยพรเหรอ
อวยพร
ธรรมดาผมอวยพรธรรมดามันก็จะธรรมดาอยู่ ผมขออวยพรเป็นก่อนกันแล้วกัน
เป็นกลอน
ครับ
ดีฮะให้เราสละสลวย
ได้ไหม
ได้
ส่งมาให้กูได้เฮีย
เอาเลยฮะเพื่อความสละสลวย
ผมไม่ได้เป็นกรธรรมดาด้วย
เป็นกลอนประตู
เป็นกรประตูเปิดปิดปิดผี ไม่ใช่เป็นกรเขาเรียกขับเสภา
ครับเสมา
ครับขับเสภา
มีกี่เกียร์ เคยเห็นแต่
ขับเสภาที่เกี่ยวกับไอ้นี่วัฒนธรรมดีที่ไทยไง
ไอ้เฮียนี่ก็ช่วย
มันคล้ายๆกับลิเก
มึงก็ช่วยทำให้กู
จะแก้หน่อย
ขับเสภา
คล้ายๆกับลิเกขับเสภา
ลิเก
ครับผม
คุณได้ไหม
ได้สบายมาก
ลองดูเลย
ได้
ต้องให้ผมต่อด้วยไหมต่อต้องต่อไหมไม่ต้องนะ
ฮะ ต้องต่อดิ
เดี๋ยวผมต่อให้โอเคโอเคโอเค
ต่อดิช่วยกันดิ โยนมาแล้ว
ได้ เดี๋ยวนี้
อะไร
คนอื่นเขาใส่ผ้าใบมึงนี่ใส่รองเท้าแตะมึงไม่เกรงใจเจ้าภาพเขาด้วยเหรอวะ
ที่ใส่รองเท้าแตะเพราะว่าส้นตีนเป็นเล็บขบอะ
ทำไม อ่ะกูใส่กูผิดตรงไหนอ่ะกูใส่รองเท้า
มันทุเรศแม่งไม่ให้เกียรติเจ้าภาพน้องดูแฟนคลับเข้ามาเยอะแยะ
นี่ให้เกียรติเขาบ้าง
แหมให้เกียรติเจ้าภาพไอ้เหี้ยธรรมดาวันธรรมดาเนี่ยไอ้แน็กแต่งจังไรกว่ากูอีก มันแต่งจังไรกว่ากู
พูดอะไร
ไอ้นาย
อะไร
ไอ้เหี้ยดังนิดดังหน่อยมึงลงไม้ลงมือว่างั้น
แล้วมึงไปด่ามันทำไมอ่ะ
แหม ไอ้เหี้ยมีแต่ตั้งแต่มีรายการมีละครไอ้เหี้ยมึงเอารองเท้ามาตบหัวกูรองเท้าของต่ำ
อะไรนะ
รองเท้ามันของต่ำ
ทำอะไรกูใส่เครื่องบินมาแล้ว กูยืมมึงไปจังหวัดตรังของกูเนี่ย ทำไม
ไอ้แหมที่นี่มี รายการหน่อยไอ้เหี้ยแหมมึงคิดว่าคนดูมึงเยอะไง
มึงจะมาคิดอะไร
ไอ้เหี้ยรายการนั้นคบเด็กเหี้ยขึ้นบ้านเลยนะ
เขาเด็กข้างบ้าน
คบเด็กสร้างบ้านอ่ะแหมเด็กแต่ละคนไปดูเบื้องหลังเนี่ย
ทำไม
เหี้ยดมกาวทุกคนเชื่อกู
มึงไปพูดอย่างนั้น
มาดิกูไม่ร้องกูไม่ท่องเหี้ยอะไรแล้ว
เอ้า
ไม่ท่องแล้ว
ไม่อวยพร
ไม่อวยพรแล้ว เอา คนอื่นแล้วโยนให้คนอื่นแล้ว
เลือกมันไม่มีล็อก
แบงค์เลย
ไอ้
แบงค์อวยพร
ควายหาลูกลงไม่ได้
แบงค์
เดี๋ยวผมอวยพรดีกว่า ก็วันนี้วันเกิดของคุณแน็กนะครับผม
ครับ
เป็นตัวแทนจาก The Comedy แล้วกัน
อ่าฮะ
ขอให้คุณแน็กจงใหญ่ขึ้นและก็ยาวขึ้นนะฮะ
ทะลึ่งปะเนี่ย
ไม่ฟังให้จบไม่ยาวไม่ยาว
อะไร อ๋อ
ครับผม
ครับผม
ขอให้คุณแน็กจงใหญ่ขึ้นแล้วก็ยาวขึ้น
อ่า
ยามหลับตื่นจะได้ดกอกผวาขอให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นทีละนิดยามนิทาไอ้ใหญ่ยาวที่ว่า
จ้า
หน้าที่และการงานครับคุณแน็กครับผม
โอ้โหสุดยอดมากเลย
นี่
รบกวนอีกเรื่องอะ
อะไร
น้องชายพี่อยู่มาตั้งนานแล้วไม่มีแฟนสักทีเลย
ใครอ่ะ
ไอ้นักกี้เนี่ย
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนอ่ะ
ไม่มีแฟนทำไง
เอ้ามีคาถาดีๆบ้างไหม
คาถาไม่ยากเลยพูด5 คำผู้หญิงรักผู้หญิงหลง
5 คำ
เอาเป็นลิเกต้องมี5 คำ
พูดว่าไง
พี่ก็เช่นเดียวกัน
แค่นี้เหรอ
รักหลงทั้งงานเลย
ให้มันลองพูดดิ
ลองพูดดู
ลองพูดดิ
ถ้าเกิดผมพูด5
พี่ก็เช่น
คำนี่ผมมีแฟนเลยเหรอ
มีแฟนเลย
ไม่มีมา2 ปีแล้ว
จริงเหรอ
จริงๆโอเค
พี่ก็เช่นเดียวกันลองพูดดู
พี่ก็เช่นเดียวกัน
โอ้กลับไปชักว่าวเหมือนเดิมไป กลับไปกินเหล้าเหมือนเดิม
กินละ
ผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์ครับ
แม่พูดไม่แก้แล้ว ต้องมีผู้หญิงทักทายก่อน
เอาแล้วไม่บอก
เดี๋ยวผมเป็นผู้หญิงให้โอเคไหม
แต่ส่วนมากผู้หญิงจะพูดอย่างคุณ
ใช่เดี๋ยวผมเป็นผู้หญิงให้ไง
โอเค โอเคครับ
คุณพูดพี่ก็เช่นเดียวกัน
พี่ก็เช่นเดียวกัน
คุณแน็กขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแน็กขาน้องคิดถึงพี่จังน้องอยากไปดูหนัง
พี่ก็เช่นเดียวกัน
น้องเองอยากดูหนังผีเพราะมันน่ากลัวดี
พี่ก็เช่นเดียวกัน
พอดูเสร็จน้องก็หิวพอดีน้องอยากกินซุกี้
พี่ก็เช่นเดียวกัน
MK พิซซ่าดากิ้งน้องอยากกิน
พี่ก็เช่นเดียวกัน
พอกินเสร็จแล้วไปแวะซื้อของน้องอยากได้ทอง
พี่ก็เช่นเดียวกัน
พี่จ๋าช่วยออกเงินให้ทีเงินน้องไม่มี
พี่ก็เช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้พี่กำลังจะมีเงินแล้ว คุณป้ามาจากอ่างทอง
อ๋อ ขอบคุณนะครับคุณป้าเฮ้ยลิเกคณะนี้นี่เขาให้รางวัลกันไม่หยุดจริงๆนะ
โอ้โหอ๋อ
9 ปีแล้วสินะที่ป้าดูแลผมมา
ใช่9 ปีแล้ว
ขอบคุณมากนะครับคุณป้าเฮ้ยนี่มีคนให้คนละเท่าไหร่
โอ้โห
500 บาท นี่เป็นน้ำใจจากคุณพี่สาว
คุณป้าเล็กป้าเล็กป้าเล็กคุณพี่
ป้าเล็กนะฮะ ได้แล้วลุกติลุก นั่งทำไมนั่ง พี่ มึงไม่ต้องมานงมาเหน็บโชว์อะไรแต่สกุลไม่ถึง นี่อย่างพี่พ่อค่อยคุ้นหน่อย
อ๋อต้องเหน็บเหรอ
ต้องติดต้องติด ต้องติดดิ
อ๋อต้องเหน็บด้วยต้องเหน็บเนี่ยเหน็บ
เหน็บทุกคน
แม่งแล้วนั่งยากด้วย
อารมณ์ไงดี
โอ้ป้านี่ทรมานเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยดีดีป้าครับป้า
ทำไม
เลยครับ ให้ไปแล้ว500อย่าช้าป้ามา รอบของช้างครับ
พอดีเลย
นี่ดูดิผิวกำลังตกมันเลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม นี่
ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะฮะคุณป้านะฮะ
ครับผม
ขอบคุณนะฮะ
อันนี้เป็นน้ำใจจากคุณป้าให้ตลกมา
ใช่
คนละ500 จริงๆเราไม่ได้กะจะเล่นอยากได้ตรงได้ตังค์อะไรหรอก
ครับ
ครับผม
ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วไอ้ป้าอยากให้ไม่อยากขัดใจเขา ก็ต้องเอากันละ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ อ๋อไม่ได้เดี๋ยวป้า
อ้าว
แล้วโสแล้ว เอาอ๋อ ฮะอ๋อแล้วโสกลับไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาทำบุญกรวดน้ำไปให้
คนไม่ใช่ผี
อ๋อเหรอ
ให้มา
เราก็ต้องทีมงาน
500 บาท
500
ขอให้กลับคืนไป500 ล้านบาทครับมาเลยครับผม
โอ้โหสาธุ
จะดีใจทำไม
ทำไม
500 ล้านลมๆแรงๆ500นี่ใช้ได้เลยเนี่ย แกะใช้ได้เลยเนี่ย
ไปพูดให้เขาดีใจ
ป้าจะมีในอนาคต
ไปออกตัว
แต่
ครับผม
เฮ้ยน้องคุณแบงค์
ครับผม
น้องชายคุณนี่เขามายืนทำหน้าจิ้มลิ้มเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนน่ะ
เขาไม่ได้คนแถวนี้ครับ
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนผิวแหลกครับ
อะไรปิ้วแหละ
เอาก็แปดริ้วไง
เอาทำไมไม่พูดปิ้วแหลกไปพูดแปดริ้วอ่ะ
แถวบ้านพูดวกวนกลับไปกลับมาโกต้นตีนเนี่ยแหละครับ พูดวกวน
คือแถวบ้านเขาพูดวกวนกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาอย่างนี้แหละ
ลองเชาได้ไหม
ลองได้ทั้งงานอ่ะ
ยังมาที่นี่
มีที่หน้า
อาหารอร่อย
เอาหอยอลาด
ยำวุ้นเส้น
เย็นวุ้นซ้ำ
ยำหอยแครง
แยงหอยคำ
ยำหอยลาย
ยายหอยดำ ไม่ดำสักเท่าไหร่
อ๋อ
มึงเคยเปิดดู
สีเขียวๆอะ
ไอ้บ้าเปิดดูยำ
อ๋อ
ยำ
ได้จริงหรือเปล่า
ได้หมดอ่ะ
อย่างยำปลาดุกฟู
อยู่มาดูฟาร์ม
ยำปลาจระเม็ด
ก็เย่ ไม่ประจำเท่าไหร่ นานๆทีเที่ยวกับพี่นายอ่ะ
พี่นายไม่เคยมึงไม่ห้ามเขาอ่ะ
กูก็ไปกับเขาอ่ะ
แวะ
ดีพี่ได้ไม่ตาย
หน่อย ได้นะ
ได้หมด
อย่าคนดู
ครูดล
นักร้อง
น้องรัก
นักดนตรี
อดีตดนตัก
นักร้องสาว
นักเล้าสอง
เปิดหูและหน้าดี
เปิดอี
บางคนมันก็ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ หูไม่สวยนะ
โอ้ยสวย
ภาษาจีนที่กลับได้ไหม
อะไรอยู่แล้ว
อย่างเจี้ยอ้ำ
จำเอีย
เจี้ยปึก
อาจึงเปีย
เจี้ยมวย
จุยเมีย
เอ็งเก๋าจัว
อ้วเก๋าเจง
อย่างเลยเขา
เราเคย
มีรถ
มดลี
รถปีตอง
อาลองสีต้น
รถโตโยต้า
ล่าโตโยต้น
รถมิตซูบิชิ
อลิมิสุมิชน
รถโฟกระปัด
รถฟ้ากระโปง ยี่ห้อนี้ไม่มี
ไม่ยังไม่ผลิตนะยังเกียร์หนึ่ง
กึ่งเมีย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็นเฮีย
ได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้
ได้นะ
เอาดีๆเนี่ย
อย่างกาดำ
กำดา
กาเขียว
เกี่ยวขา
กากัดกระหมู
กูกัดเจ้าหมา
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา ไม่เอาหมา
ไม่เอาหมา
เออ
กาเลียของหมู
กูเลียของหมา ไม่เคย
รสชาติ
บาแลบบาแลบ ไม่เอาหมาเนี่ย
ไม่เอาหมา
เออ
อย่าง ในประเทศไทยได้ไหมจังหวัดเนี้ย
ได้หมดอะ
อย่างเชียงใหม่
ชัยเมีย
เชียงราย
ชายเลีย
ลำพูน
ลูนพำ
โอ้ ย ตลาดนี้ บังคับอ่ะ
อี ตาละดู ไอ้ควายไม่ได้แดกหรอก
ล็อกไปไหนอ่ะอีกนิดนึงกูหลับไปแล้วไปไหน
คว้าไม่ทันว่ะ ห่างงานมา
อย่างต่างประเทศนี่ได้ไหม
ได้หมด
อย่างลิเปีย
เลียปี ไม่มี
เกาหลี
เกาปี
เกาหลีขี่เรา
มึงพากูเคิร์มอ่ะ
เคิร์มเหรอ
เออ
มั่วจริงๆเลยคุณเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้หน้าคนอ้วนเขาทำอะไรได้บ้างอ่ะ
อ๋อเขาชื่อน้าหมีภู
เขาเป็นใครอ่ะ
เห็นเขาตัว
เดี๋ยว
ทำไมพี่
เอง
ครับ
นี่ก็น้อง
อันนี้น้องอันนี้พี่ชาย
นี่พี่ชาย
ครับผม
นี่โคตรมึงทั้งนั้นเลยใช่ไหม
คืออันเนี้ยเป็นพ่อเดียวกันแต่คนละแม่
พ่อเดียวกันคนละแม่
ครับผม
อ้าวเว้ย อะไรของมึงวะเนี่ย
แม่มึงผัวเยอะเหรอ
ไม่กล้าเล่นไง
ห่าง
เพราะว่าสุดฮะ
แดงๆแก้มไปเลย
อะไร
เมา
เมาไง อยากให้แดกจังเหล้าอ่ะ
อันนี้นะหมีภูครับผม
เอาเขาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย
พอดีมาช่วยงาน
แล้วยังไง
เขาตัวอย่างควายเห็นเขาอ้วนๆอย่างนี้เขากินข้าวแค่วันละจานนะ
จานเล็กๆ
จานดาวเทียมเลย
กินซะเยอะได้เลี้ยงกันไหวเหรอ
เนี่ยพูดเขาน้อยอกน้อยใจไปถอดเสื้อ
ถอดเสื้อทำไมอ่ะ
เอาเขาชอบเวลาน้อยใจเขาชอบถอดเสื้อเขาร้อนด้วย
โอ้ยเป็นคนขี้ร้อน
ใช่
คนอ้วนชอบโชว์พุงชอบโชว์หุ่น
ในปีหน้าเขาเป็นไอ้นี่แล้วนะได้ยศมาสองที่นั่ง
สองที่นั่งได้ยศอะไร
ไม่ทหารก็ตำรวจ
ไม่เบาหวานก็ความดัน
ได้ล็อกนี่
เคยไปกับเขาอยู่
แล้วเขาจะไปถอดเสื้อทำไมฮะ
อ่ะ
เขาไปถอดเสื้อทำไม
ดีไงเขาชู
โอ้โหโอ้โห
เห็นหุ่นเขาไหมฮะผู้มีเกียรติ
ทำไมฮะ
นี่เขาเพิ่งไปทำศัลยกรรมมาใหม่นะ
สัญญกรรมอะไร
ย้ายรูตูดมาไว้
โอ้โห
นายเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
เดี๋ยวอู add ไลน์แป๊บ
ฮะ ผมไม่ดูเดี๋ยวโทรศัพท์พังทำไง
เห็นนมไหมครับผู้เกียรติ
ทำไมฮะ
กูไม่ให้พวกมันตบแท้ๆ
นี่เห็นนมไหมครับเหมือนผู้หญิงยังไงอย่างนั้น จับปุ๊บแล้วมันจะเป็นเต้าไง
อ๋อ
จับแล้วจะมีอารมณ์
โอ้
เวลาเราไปเล่นตลกแถวต่างจังหวัดต้องไม่ได้ใครไม่ได้เขาเนี่ยฮะ
เออ
จับเริ่มจับแล้วมันจะเพลินไง
อ่า
มันจะมีอารมณ์จับแล้วเหมือนผู้หญิงยังไงอย่างนั้น เอามีอารมณ์
ทางโน้น
มีอารมณ์ทำไมอ่ะ นมนี่เขาทำสามารถทำเลียนแบบผู้หญิงได้ทุกอายุเลยนะ
ทุกอายุเลยเหรอ
ได้ทุกระดับเลย
ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อยากดูผู้หญิงอายุ15ครับผม
15 ลองเลยงั้นทำเด็กอายุ14 15
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
นมเด็กมันจะตึงไงฮะ
อ๋อ
เวลาตีมันจะดัง
ดัง
กรุณาเงียบๆครับ ลองฟัง มันจะตึงไง
ตึงตึง
เวลาตีมันจะดัง
ครับผม ตึงดัง
มันจะตึงไงเวลาตี แบงค์พอแล้ว
อันนี้ 15 ขอดูแบบ25
ครับผม 25โตมาหน่อยทำนมเลียนแบบอายุ25
ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนซะด้วย
เฮ้ย
มันจะเป็นเต้าจับแล้วจะเต็มไม้เต็มมือ
ทำไม เนี่ย
จับแล้วจะมีอารมณ์
เอ้ย
ไอ้เฮียนี่ขยันบีบเหลือเกิน
ผมดูแบบ35ครับผม
35 ทำนมเลียนแบบผู้หญิงอายุ35
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมเป็นแบบนี้แล้ววะ
เอ้านม35สังเกตที่หัวนมได้ฮะ
ทำไมฮะ
จะชี้ลงหาพื้นดิน45องศา
อ๋อ
เหรอ
ครับผมน่าจะ
โอ้ยดี
โต๊ะนมตั้งโต๊ะไง
นมตั้งโต๊ะขอดูอีกอย่าง55 ครับผม
55 ทำนมเลียนแบบผู้หญิงอายุ55
เฮ้ย
55สังเกตไม่ยากฮะทำไมฮะหัวนมจะชี้ลงหาหัวโป้งตีนเป๊ะเลย
ทำไมฮะ อันนี้เขาเรียกนมตั้งโต๊ะอย่างที่คุณแบงค์บอก
ใช่เหรอ
ยายผมที่บ้านนะนมนี่ตั้งโต๊ะเลยแต่ยาโต๊ะออกนะ
เหรอ ทำไมอ่ะ
ตกถึงตีนนะ เมื่อวานโดนโต๊ะแตกเลย ครับผม
เขาเต้นได้นะ
เต้นได้เหรอ
เต้นได้
งั้นผมขอดู
เต้นเก่งเลยเนี่ย
เลียนแบบใครก็ได้
เท่งเถิดเทิงลงไหม
เท่งเธอเทิงจังหวะมา
ตลกในเมืองไทยนี่เขาเต้นได้หมดเลยเนี่ย
พี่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 
ของเล่นเยอะ เท่งเถิดเทิง
เท่งเถิดเทิง
เขาจะมีเอกลักษณ์ในการเต้นของเขาครับพี่เท่งเถิดเทิง โหน่งชัดชัดจ้า ว้ายโหน่งมาแวว มัมจงมกไหมบิ๊กมัมแน่ หนูคลองเตย นี่หนูคลองเตยหรือควายตลาดน้ำมัน แน็กกี้ขอมาอยากเห็นไมเคิลแจ็คสันแบบลูกเป้าเต้นได้หรือเปล่า
ไม่เคย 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 เดี๋ยวจะหาทำไมมึงไม่มี
ไม่มี ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
มีเปล่า
เฮ้ยแต่เขา
เขาถาดเลย ถาดทำไม
ขาด กูพี่มึงบ่ายนาย
เอ้า เป็นแล้วนะหมี
ไม่รู้นะ
ก็เราพี่น้องกันไงก็เล่นกันแบบกระเท้าเย้าแย่นี่อย่าตกใจ
เจ็บไหม
จะไม่รู้เหรอกูคนตีไม่ได้คนโดน
แล้วมึงตีอะไรอย่างเงี้ยนาย
ก็ตลกไง
ตลก
ตลกตกใจไอ้แจ็ค นี่ ฮา
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
แน็ก ไอ้แน็ก
ไอ้แน็กหายคนแรกเลย
รู้ไอ้หน้าเฮียจะพาวิ่งหนีมีเรื่อง
เอาไว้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 หน่อยไว้หน่อย
เดี๋ยวไอ้แน็กหัวแตกมึงจะเอาวายมาประคบแผลมันพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ยกูโดนตบ
โดนตบแล้วอ่ะ
ตบกู
ใคร
เอาวะ เฮ้ย
แน็กเคลียร์เลยเพื่อน
เคลียร์เลย
ตบใคร ตบใคร มีปัญหาเหรอ
เฮ้ยแน็กแน็กอย่าแน็กเฮ้ย แป้งฝุ่น
ฮะ
กูมีเรื่อง
เรื่องของมึงสิ บอกกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
มึงไม่ ขนาดเจ้าของคณะยังโดนอ่ะ
ใครนะ
เจ้าของคณะ
มันกล้าทำเจ้าของคณะ
เออ
มันกล้าทำไอ้เหี้ยนะ
คุณแน็กสิคุณแน็ก
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละอ๋อ
อาเฮีย
อาเฮีย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เรื่องของมึงไอ้สัตว์
ใครทำ
หมี
หมีเหรอ
หมีตบเขา
ไอ้แป้งมีเรื่องเหมือนใครที่ไหนอ่ะวันที่แล้วแม่งยิงโอ้โห
จริงเหรอเอ้ยเอาแล้ว
เฮ้ยแม่งถอดเสื้อโอ้โห มึงรู้จักพี่กูน้อยไปเนี่ย มีดเล่มเข็มอันไม่ได้แดกสักทั้งตัวเห็นไหมสักทั้งตัว มีแผลนิดเดียวหัวไหล่ซ้ายนี่
โดนอะไรมา
เมาตกรถเมล์
ไม่ต้องพูดก็ได้
โชว์ไงแล้วยิ่งใหญ่ เห็นอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ มึงอย่าลองอย่า เพื่อนกูไม่ธรรมดา เมียเป็นกะหรี่
เมียขายบะหมี่
อยู่กับโหน่งเต้นจ้า
เออ ไม่เกี่ยว
เลิกแล้ว ไอ้สัตว์ กูจะช่วยพวกมึง โดนตบกูรู้แล้ว
ตบแน็กกี้ตบแน็กกี้ด้วย
มึงตบหัวหน้าใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวกูเอง
ตบหัวหน้ามึงตบหัวหน้า
เฮ้ย
ตบหัวหน้า
หัวหน้าเรียกพ่อกูดิ
นี่ ผมมาเก็บมุกนี้
ไม่รู้ไม่มีไม้ด้วยเลยไม่รู้ทำไม
ผมมาเก็บมุกนี้ได้อีก2 ดอก
แล้วไอ้แป้งเหมือนคนอื่นไอ้แป้งเหมือนคนอื่น ไอ้หมีนะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ มึงจูบเฉยๆมึงเอาลิ้นดูดหาพ่อมึง ไอ้ล็อกนี้ไม่เคยเห็น
ผมลืมไป
ไม่รู้ตบไง
ว่าคณะผมเล่นจังไรอย่างนี้ครับผม
ไอ้เหี้ย ลิ้นออกมาพอทนควานด้วย มึงอยากมาจากไหนเนี่ย จริงเลยเชื่อละ เอาไงต่อล็อกอะไรต่อ
เนี่ยตลกไม่ได้นัดมุกเลย
เอาล็อกต่อไป จะฟังเพลงยังครับ
ยัง
ฟังยัง อยากฟังเพลงยัง
เขาอยาก
พอยังพอยังดูพอยัง อยากฟังเพลงหรือจะดูตลก
พอดีมีแม่ยกใหญ่อยู่คนหนึ่งครับพี่
ฮะ ไม่ยกใหญ่
มากระติบ
ไม่ยกใหญ่นี่ยิ่งใหญ่หรือตัวใหญ่ ใหญ่แค่ไหน
ขาใหญ่ครับ
วิ
ขาใหญ่เท่านี้เลย
ขาใหญ่
ใช่
แสดงว่าเขามีชื่อเสียง
ไม่เป็นเบาหวานขาใหญ่เดินไม่ได้เลย อยู่แถวเนี้ย แต่ให้รุ่นน้องมากระซิบครับพี่
ทำไมอะ
ให้งบมา 20,000 มาสร้างภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง
สร้างหนัง
เพราะว่าในนี้ไม่มีหนังภาพยนตร์ให้ดู
ไม่มีปัญหา
อยากได้หนังเกี่ยวกับความรัก
ผมเป็นผู้กำกับได้
เป็นได้เหรอพี่
แต่ผมต้องการหาพระเอกก่อนเนี่ย
เดี๋ยวผมเป็นให้
เป็นพระเอกได้ป่ะ
เป็นได้เป็นได้เป็นได้